ครับก็ผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องซึมเศร้า แต่จะพูดเรื่องซึมเศร้าซ่อนเร้นหรือว่า mass depression นะครับ โรคซึมเศร้าพบได้บ่อยนะครับ มีตั้งแต่พฤติกรรมแบบไหนล่ะที่มีอาการซึมเศร้าตั้งแต่ความคิดเปลี่ยนแปลงนะครับ คิดลบอยู่ตลอดเวลาสิ้นหวังมองโลกแง่ร้ายรู้สึกผิดไร้ค่าไม่มีทางเยียวยาได้คิดทำร้ายตัวเองพยายามฆ่าตัวตายอะไรพวกนี้ หรือว่าเรียนรู้ได้ไม่เหมือนเดิมไม่สนใจสิ่งแวดล้อมหมดสนุกอ่อนเพลีย การทำงานแย่ลงไม่มีสมาธิความจำเสื่อมการตัดสินใจไม่ดีอะไรพวกนี้ นอกจากนั้นอารมณ์ไม่ดี มีซึมเศร้ากังวลอยู่ตลอดเวลาหงุดหงิดฉุนเฉียวโกรธง่ายอยู่ไม่สุขกระวนกระวายอะไรพวกนี้ หรือว่าพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปชัดเจนตื่นเร็วนอนไม่หลับหรือหลับมากไปเบื่ออาหาร น้ำหนักลดกินได้ น้ำหนักเพิ่มได้เหมือนกันบางรายหรือปวดหัวแน่นท้องปวดเรื้อรังเจ็บป่วยทางกาย รักษาด้วยยาแล้วก็ไม่ดีขึ้น นะครับ แล้ว มีภาวะซึมเศร้าอีกอย่างคือภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้น หรือว่า mass M A S K E D depression อะไรพวกนี้ ซึมเศร้าซ่อนเร้นมักไม่พบอาการซึมเศร้าที่ชัดเจนผู้ป่วยโรคนี้โรคพวกนี้หลายคน ยังรับผิดชอบหน้าที่ได้พูดจาทักทายยิ้มแย้มกับคนใกล้ชิดได้เหมือนไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่มักจะมีความวิตกกังวลไม่มีความสุขพูด ถึงหรือแสดงอาการเจ็บป่วยทางกายให้เห็นบ่อยๆ เช่นปวดหัวปวดหลังปวดท้องเจ็บหน้าอกหายใจไม่อิ่มคลื่นไส้ ปั่นป่วนในท้องอะไรพวกนี้ หลายคนไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุของการเจ็บป่วยทางกายก็ไม่พบความผิดปกติทางกายใดๆอย่างชัดเจน บางรายอาจจะมีพฤติกรรม เปลี่ยนแปลงเช่นพฤติกรรมแบบ perfectionist คือย้ำคิดย้ำทำทั้งหมด หมกมุ่นกับความสมบูรณ์แบบเพราะในระดับจิตใต้สำนึกของผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้นอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นคงสงสัยและ ไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเองจึงพยายามทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ดีสมบูรณ์แบบที่สุดตามมาตรฐานเพื่อให้ได้ตนเองเป็นที่ยอมรับของผู้อื่น และถ้าทำงานไม่ได้ผลตามที่คาดหวังอาจจะรู้สึกผิดหวังรุนแรงอาจจะมีโกรธ ได้โกรธรุนแรงได้หงุดหงิดง่ายไม่สมเหตุสมผลหรืออาจจะมีพฤติกรรม อีกอย่างอีกอย่างก็คือ workaholic หรือว่าทุ่มเทกับการทำงานอย่างหนักหามรุ่งหามค่ำเลยกดดันตัวเองอย่างหนักไม่ยอมพักผ่อน นะครับทำให้ได้ผลงานที่ดีเยี่ยมสมบูรณ์แบบที่สุด ในบางรายความคาดหวังหมกมุ่นเหล่านี้ก่อให้เกิดความเครียดสะสมหรือปัญหาการนอนไม่หลับ จนต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้เหล้าสุรายานอนหลับหรือสารเสพติดได้เลยนะครับ ฉะนั้นผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้นยังคงทำงานได้รับผิดชอบได้ อาจจะไม่มีประสิทธิภาพเต็มที่เนื่องจากความเครียดความกังวลมากเกินไป ต่างจากผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้าซึ่งมีการซึมเศร้าชัดเจนจนไม่สามารถรับผิดชอบตัวเองหน้าที่การงานครอบครัวหรือตัวเองได้เลย นะครับ ภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้นนี้หากปล่อยสะสมไม่นานไม่ได้รับการแก้ไขที่เหมาะสม จะส่งผลกระทบ ต่อบุคคลคนนั้นจนไม่สามารถสร้างผลงานได้เต็มที่ตามศักยภาพรู้สึกตนเองมีปัญหาเจ็บป่วยทางกายได้รับการตรวจรักษามากเกินจำเป็น เสียเวลาเสียเงินเสียทอง เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจ ตรวจไปก็ไม่พบอะไร นะครับ ผู้ป่วยที่มีภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้นมีสุขภาพจิตไม่แข็งแรงทำให้ ความสามารถในการรับมือกับปัญหาความผิดหวังจาก เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเข้ามาในชีวิตจะทำได้ไม่ดีนำไปสู่ การป่วยทางจิตต่อไป อาจจะถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยและหากไม่สามารถปรับตัวได้อีกก็ เกิดภาวะแทรกซ้อนถึงการฆ่าตัวตายก็เป็นได้ นะครับดังนั้นการดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้นอาจมีความยุ่งยากเพราะผู้ป่วยกลุ่มนี้เป็นจำนวนมากไม่ยอมรับว่าตัวเองป่วย ทางจิต มองว่าตัวเองป่วยทางกายเท่านั้นจึงมักปฏิเสธเข้าพบจิตแพทย์ นะครับ เก็บกดปัญหาไว้ดังนั้นจึงพาควรพาผู้ป่วยไปพบจิตแพทย์ด้วยเพื่อรับการช่วยเหลือ ต้องอาศัยคนใกล้ชิดเนี่ย ที่ไว้วางใจเข้าใจในตัวโรคเกลี้ยกล่อมโน้มน้าวให้ผู้ป่วยรับการช่วยเหลือ การรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้ไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ แล้วแต่ละรายโดยทั่วไปการรักษา ก็คือให้ความรู้ทำจิตบำบัด บำบัดแบบอื่นๆเช่นศิลปะบำบัดผ่อนคลาย ฝึกผ่อนคลายฝึกสมาธิ ซึ่งช่วยทำให้ผู้ป่วยเข้าใจเรื่องบุคลิกภาพของตนเองกลไกการทางจิตของตนเองที่ใช้แก้ปัญหา และให้ช่วยให้ผู้ป่วยปรับเปลี่ยนมุมมองต่อในปัญหาชีวิต ต่อปัญหาชีวิต นะครับ รวมทั้งเลือกใช้วิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่าเดิม สร้างสรรค์กว่าเดิมในบางรายยาแก้อาการซึมเศร้าอาจมีบทบาทช่วยเสริมในการรักษาให้ได้ผลเร็วขึ้น ถ้าหากประชาชนมีความรู้เกี่ยวกับภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้นมากขึ้นสามารถแนะนำช่วยเหลือผู้ที่ประสบ ภาวะดังกล่าวให้ได้รับการรักษาที่เหมาะสม จะช่วยลดปัญหาสุขภาพจิต ในบ้านเราได้ นะครับ ประชากรที่มีความสุขทางจิตใจก็จะเพิ่มขึ้น นะครับดังนั้นผู้ป่วยที่มี โรค ซึมเศร้าซ่อนเร้น พวกนี้จะไม่มีอาการใดๆ อาจจะดูไม่ออก แต่ว่าอาจจะมีอาการทางกายเด่นชัดมากขึ้นนะครับ ปวดท้องแน่นหน้าอก ปวดศีรษะ หายใจไม่อิ่ม อะไรพวกนี้ ท้องเสีย ท้องร่วงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการผิดปกติแล้วไปพบแพทย์แล้วตรวจก็ปกติตลอด ไม่พบอะไรแล้วไปหาบ่อยมากอะไรพวกนี้ต้องนึกถึงภาวะโรคจิตซึมเศร้าซ่อนเร้นด้วยนะครับ คนใกล้ชิดรอบข้างควรจะพาไปพบจิตแพทย์ด้วยนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ